ดาวทุกๆดวงเนี่ยนะครับ มีทั้งให้คุณและก็ให้โทษ แม้จะเป็นดาวพระพฤหัสเองเนี่ยนะครับ ที่โคจรเข้ามามีผลกระทบต่อดวงชะตา ดังนั้นแล้ว ลัคนาใดจะให้คุณเรื่องใด และให้โทษเรื่องใดจากการที่ดาวพระพฤหัสนี้ย้ายเรือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มารับชมกันครับ คนเราเกิดมามีศีลไม่เห็นแก่ตัวข้อเดียวก็พอแล้ว โอวาทธรรมหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ กดแชร์ให้ด้วย จะได้เป็นประโยชน์เป็นกำลังใจให้กับทั้งตัวเอง แล้วก็ให้ตัวทีมงานของครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยครับ สนใจผูกดวงดูลัคนาส่วนตัว แอด Line ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ ลัคนาราศีมังกรนะครับ ในช่วงเย็นของอาวันที่ แปด เมษายน ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ จะทำการย้ายเรือนนะ จากในเรือนของภพการเงินนะ กระดุมพระเนี่ยนะครับ มาอยู่ในเรือนของภพสหัชชะนะครับ ของดวงชะตา ได้กำลังที่ดีขึ้นนะ ได้กำลังที่ใหญ่ขึ้น ก็คือกำลังเป็นเกษตรบดี เกษตราธิบดี หรือเกษตรก็ได้นะครับ เป็นแค่คำเรียกนะ ซึ่งจะมีความหมายว่าพระพฤหัสดวงนี้นะครับ จะมาให้คุณในดวงชะตานะครับ ถ้าในกรณีที่เขาเรียกว่าอะไร คนที่เป็นคนดีนะครับ คนที่ทำบุญกุศลมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พระพฤหัสดวงนี้ก็จะมาให้คุณเป็นอันมากนะ แต่ถ้าบุคคลท่านใดเนี่ยนะครับ เรียกว่าทำตัวผิดในเรื่องของศีลธรรมเอาไว้นะครับ ทำตัวในในส่วนของทำบาปทำกรรมต่างๆอะไรเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าพระพฤหัสดวงนี้นี่นะ จะถือว่ามาให้โทษนะครับ ในดวงชะตานะ ซึ่งทั้งบุญทั้งโทษเนี่ยนะครับ กำลังค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะ ในดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ และมาแปลนาพูดถึงในเรื่องของแง่ดีก่อนนะ แง่ดีพระพฤหัสมายืนอยู่ในเรือนของภพสหัชชะนะครับ ของเรือนชะตาลัคนาราศีมังกร จะทำให้นะครับ ลัคนาราศีมังกรนะ ใครก็ตามนะครับ ที่อยากจะเหมือนไปเรียนต่อนะครับ ไปศึกษาต่ออย่างเงี้ยนะครับ ยัง ต่างประเทศอะไรอย่างนี้เลยนะ นะ ก็จะสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ย้ายที่อยู่อาศัยนะ ไปเรียนต่อไปทำงานต่อยังต่างประเทศยังแดนไกลนะครับ ได้อย่างเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าได้ได้ดีนะ ได้เป็นผลสำเร็จเลยนะครับ แต่ว่าการไปในแดนไกลนะครับ ไม่ว่าจะไปเรียนต่อหรือว่าไปทำงานยังต่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เรียกได้ว่าพอไปถึงปุ๊บนะ คนรอบข้าง ดีนะคอยช่วยเหลือนะครับมีคำพูดดีๆมานะจะทำอะไรอ่าก็มีมีที่ปรึกษานะครับมีคนคอยปรึกษาชี้แนวทางแนะแนวนะครับแนะนำให้เรานั้นนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับเรียกว่าถ้าไปเรียนก็มีตัวช่วยแหละเพื่อนๆช่วยๆกันนะมาช่วยกันในการที่จะอ่าเหมือนติวอะไรเงี้ยนะครับมาช่วยกันในการพากันนำพาไปในส่วนที่ดีนะมาติวให้มันดีขึ้นเกรดเฉลี่ยมันก็จะดีขึ้นนะ ดังนั้นนะครับในปีแบบนี้นะนักศึกษาต่างๆที่จะไปเรียนยังต่างประเทศมีโอกาสอยู่นะและไปเรียนแล้วผล ต่างๆนั้นจะกลับมาดีนะครับถึงดวงถึงชะตาถึงดวงถึงชะตาแต่ต้องทำในลักษณะ ร่วมกันนะมาร่วมกันมาปรึกษากันมาเรียนติวกันอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับในกรณีที่หนึ่งก่อนนะครับกรณีของ คนที่นะเรียนในประเทศไทยนะที่เดิมไปเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่านะปีปีนี้นะครับต้องหันมาจับกลุ่มกันแล้วนะมารวมตัวกันแล้วนะ มาช่วยกันติวช่วยกันแบ่งปันความรู้ต่างๆนานานะครับเรียกได้ว่าทำให้ทั้งตัวมังกรเองแล้วก็ทีมเนี่ยนะครับที่เข้ามาร่วมเรือนกันนะครับที่เข้ามาร่วม ติวร่วมอะไรแบบนี้นะ เรียนแล้วได้เกรดเฉลี่ยดีขึ้นอยากจะสอบติดนะครับก็จะมีเกณฑ์การสอบติดนะอยากจะ เขาเรียกว่าเข้ามหาลัยใหญ่ๆนะครับก็จะได้เข้านะครับสมหวังสมดั่งใจนะครับแต่ต้องได้มาจากการที่ที่ทั้งตัวเองนะครับเหนื่อยเต็มที่นะกับการที่ทีมต่างๆนะครับเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็ถือว่าจะนำพาประโยชน์ดีๆมาให้มังกรตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลยนะครับ ทีนี้ในดาวลักษณะแบบนี้นะ ก็เรียกได้ว่า หน้าที่การงานต่างๆเนี่ยนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรถึงแม้ว่ามันยังจะคงหนักนะหนักพิเศษด้วยนะเหนื่อยนะเหนื่อยเต็มที่เหนื่อยเต็มกำลังตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ในกลุ่มงานที่นะทำเกี่ยวข้องกับองค์กรนะครับหรือว่าเหมือนบริษัทแม่เนี่ยนะ อยู่ในอ่าเหมือนอยู่ต่างประเทศนะบริษัทแม่มีบริษัทแม่ต่างประเทศมีบริษัทในไทยนะครับเป็นลูกข่ายเป็นเครือข่ายอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อ่าก็จะได้อ่าเหมือน อ่าเขาเรียกอะไรบริษัทต่างประเทศจะเข้ามามีบทบาทนะครับในดวงชะตาในหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมากขึ้นนะ พอมันมากขึ้นแล้วเป็นอย่างไรนะ ก็ทำให้ว่าชะตาชีวิตนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยนะ หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างชาติต่างๆเนี่ยนะครับ ทำให้ว่ามีภาวะนะในการทำงานที่หนักขึ้นแต่หนักแล้วมันดีไงนะหนักแล้วมันดีเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับยังไงเสียนะครับก็จะให้ประโยชน์นะให้ให้ประโยชน์ต่างๆให้กับตัวมังกรอยู่เสมอๆนะโทษเนี่ยถ้าถึงจะมีมาให้ก็จะ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับมองว่าให้ประโยชน์ซะมากกว่านะเพราะเป็นดาวของดาวสุภเคราะห์นะเป็นดาวที่ให้อภัยนะครับดังนั้นใครที่ทำไม่ดีเอาไว้นะครับปีปีนี้กลับตัวกลับใจนะบุญกุศลมาเกื้อหนุนแล้วนะครับทำให้ต่างๆนั้นดีขึ้นนะครับหน้าที่การงานต่างๆของชาวมังกรนั้นก็จะจะดีขึ้นด้วยนะครับ แต่พระพฤหัสนะครับอย่างที่กล่าวไว้นะของชาวมังกรเนี่ยมาจากภพวินาศนะนะครับ วินาศนะมาอยู่ในเรือนของภพสาชะนะครับก็เรียกได้ว่านะ ถึงแม้ว่าคนรอบตัวต่างๆจะดีมีคนมาเอื้อประโยชน์ต่างๆของเราดีนะครับ ใครก็ตามนะครับที่เหมือนอยู่ในองค์กรที่จะต้องแข่งขันกับบริษัทนะครับเหมือนแผนกข้างๆนะแผนกที่ทำงานร่วมกันจะต้องแข่งขันกันอย่างนี้นะ ปีปีนี้นะครับก็นับว่าเป็นปีของการแข่งขันต่างๆอย่างเต็มที่นะเต็มกำลังแต่ในภาวะของการแข่งขันนั้นนะครับเขาเรียกว่าคนที่เข้าเหมือนแผนกข้างๆเนี่ยนะที่จะต้องมาแข่งขันกับทีมของเรานะก็ยังให้ประโยชน์ต่างๆนั้นกลับเข้ามาให้กับตัวชาวลัคนาราศีมังกรได้ด้วยนะในส่วนส่วนหนึ่งก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรหนักไปด้วยกันนะ สู้ไปด้วยกันนะครับ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับดังนั้นในเรื่องของความสามัคคีนะระหว่างแผนกความสามัคคีของทีมงานเนี่ยนะครับก็จะเป็นองค์ สำคัญเลยนะเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยนะครับจะถือว่านะจะกลายเป็นว่าจะต้องมาแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะจนทำให้ว่า สะดุดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะดาวดวงนี้มันยังหมายถึงว่า มาแข่งขันกันนะมาต่อรองกันมาสู้กันอะไรแบบนี้นะ แล้วมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยตัวมังกรเองนะครับก็จะผ่านพ้นนะวิกฤตต่างๆไปได้ด้วยความอดทนเลยนะเพราะฉะนั้นเป็นปีของความอดทนต้องเอาความอดทนขึ้นมาเป็นที่ตั้งนะสู้งานหนักทำงานหนักหนักทั้ง การใช้สมองนะครับหนักทั้งแรงกายแรงใจนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะแต่ถามว่าเจริญดีไหมนะก็ต้องตอบว่าเจริญดีไงนะครับมีความเจริญที่ดีเกิดขึ้นนะเพราะดาวพฤหัสนี้โคจรมายืนตำแหน่งเป็นเกษตรบดีเกษตราธิบดีในระดับนี้นะดาวเบอร์นี้นะพฤหัสเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องให้คุณนะครับในดวงชะตานะครับ นี่กลุ่มที่ทำการค้าขายนะกลุ่มที่ทำการค้าขายติดต่อกับต่างประเทศอย่างเงี้ยนะส่งออกนำเข้านะกลุ่มกลุ่มนี้นะครับก็จะมองว่ามีโอกาสนะครับที่จะฟื้นขึ้นนะมีโอกาสที่จะ โตขึ้นนะดีขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะเจอ เหมือนอะไรดาวพฤหัสนี่นะครับโคจรมาให้คุณในเรือนชะตาของเรานั่นเองนะครับ ใครที่คิดที่จะ เหมือนพัฒนาความสัมพันธ์ต่างๆระหว่างตัวเรากับคู่รักเนี่ยนะครับ ไม่ได้จดทะเบียนก็เดี๋ยวก็จะได้ได้ไปจดทะเบียนแล้วนะปีปีนี้ ใครอยู่มานานๆแล้วไม่ได้แต่งงานก็จะได้ไปแต่งแล้วนะในปีปีนี้นะครับดังนั้นนะครับดาวพฤหัสมาในลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่ามาให้คุณนะพฤหัสหมายถึงดาวปัญญาความรู้นะ ถ้าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยครับทำอะไรโดยไม่ใช้อารมณ์นะใช้หลักเหตุผลใช้ปัญญาต่างๆนะครับชีวิตก็จะเจริญนะในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับใครที่เคยทำงานอ่าอยู่เป็นเบื้องหลังนะอยู่เป็นเบื้องหลังนะ อ่าคอยวางแผนให้กับคนอื่นเขานะครับปีปีนี้ก็ถือว่าอ่าความเป็นเบื้องหลังเนี่ยนะครับอาจจะเหมือนประมาณว่าดีขึ้นนะทำงานต่างๆดีขึ้นได้ออกหน้ามากขึ้นนะไม่ใช่จะต้องปั๊มปิดทองหลังพระตลอดไปแล้วนะเรียกว่าผลงานมาถึงตัวนะก็มีจะจะมีแต่เรื่องดีๆจากการที่ดาวพฤหัสโคจรมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับการที่ดาวพระพฤหัสยืนในเกษตรแบบนี้อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะยังมีโทษอยู่นะยังมีข้อเสียอยู่นะนั่นก็คือว่าอะไร เขาเรียกว่าภาวะเหมือนเราอยู่ในสนามรบนะครับจะต้องออกไปต่อสู้จะต้องออกไปฝ่าฟันจะต้องออกไปแข่งขันนะดังนั้นแล้วนะครับถึงแม้ว่ารอบตัวจะดีอย่างไรก็ตามนะครับความประมาทเนี่ย ก็ยังจะ ทิ้งไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะต้องต้องอ่าเขาเรียกไว้ยังไว้ใจใคร ยังไว้ใจคนอย่างเงี้ยนะครับยังไว้ใจทีมงานต่างๆยังได้ไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเหมือน ประมาณว่าถ้าไปร่วมมือกันกับคู่แข่งนะไปร่วมมือกันกับคนอื่นอย่างเงี้ยนะร่วมมือกันกับเพื่อนถามว่าดีไหมดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่คือยังเหมือนยังปล่อยมือไม่ได้เราเองจะต้องสู้เข้าไปลุยงานเข้าไปดูงานเองแบบนี้นะครับอย่างเต็มที่เต็มกำลังแม้ตัวช่วยจะมีเข้ามาแต่เราก็ยังจะต้อง ไม่ลดนะ ไม่ลดในเรื่องของภาวะหนักๆต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องเข้าไปดูแลไงไงไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีเหตุนะ ทำให้มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะเพราะเหมือนเป็นภาวะแข่งขันตลอดทั้งปีเลยนะครับแต่ชัยชนะนั้นนะ เราจะได้มาถ้าเรา มีทั้ง ความทุ่มเทนะ และการหาความรู้อย่าง แน่นๆเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเราจะชนะนะครับตลอดทั้งปีนี้เลยครับการที่ดาวพระพฤหัสเดินมาในลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าจะทำให้ในเรื่องของสุขภาพชาวลัคนาราศีมังกรนะมีเกณฑ์ที่จะเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยนะแต่เป็นเกณฑ์ในลักษณะเหมือน เป็นไปในแง่บวกอะนะเหมือนไปตรวจเช็คนะจุดไหนเสียซ่อมนะเท่านั้นเองนะครับ มีเกณฑ์ที่จะ เหมือนไปดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยนะครับเข้าเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยขึ้นนะครับแต่ก็ถือว่าพระหัตถ์ยังมาให้คุณไงก็เรียกมาซ่อมในส่วนที่สึกหรอนะครับอย่างบางคนเนี่ยนะต้องอ่าเหมือนเขาเรียกอะไรถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะมีเกณฑ์ที่จะ ตั้งครรภ์อย่างนี้ไงนะพอตั้งครรภ์ไปคลอดบุตรนะครับแล้วก็จะทำให้ว่าเหมือนต้องเข้าบ่อยนะไปเช็คบ่อยเท่านั้นเองนะเป็นเป็นไปในแง่บวกแบบนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลหนุนนำให้ทุกๆลัคนาราศีดวงร้ายกลับเป็นดวงดีเงินไม่มีกลับเป็นร่ำรวยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ